อีหลาน้อยจะกลับบ้านครับพี่น้อง สาธุด้วยครับครับผม สาธุครับผม สาธุครับพี่น้อง อ๊ะอายไม่อยู่หรอครับอีหลาน้อยกลับบ้านครับนะครับผม น้องอายกำลังจะกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ขอภาษาสกลนครให้ฟังในอยจ้าดี ภาษาสกลนคร นี่อันนี้บอสนุนะครับผม นี่พี่น้อง รอในกลุ่มแล้วค่ะ เจอกันในกลุ่มนะครับพี่น้องกดลิงก์นะครับผมตอนนี้บักงูให้กับพี่น้องเด้อ EP ที่ 9 แล้วนะครับผมเสียงหกเธียเตอร์ซีซั่น2พี่น้องนี่ อันนี้บอสนุนะครับบอสนุครับพี่น้อง
มันหนูก็ซื้อมาอยู่ไทยไป
แชร์แล้วค่ะขอบคุณนะครับผมรอในกลุ่มแล้วค่ะรอในกลุ่มแล้วค่ะ เจอกันในครับผม ครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับผม กดลิงก์ได้ครับผมกดลิงก์ด้านล่างนะครับบัตรราคา 128 บาทเด้อพี่น้องสำหรับเสียงหกเธียเตอร์ซีซั่น2 EP ที่9วันเสาร์นี้เด้อพี่น้องครับผมอย่าลืมติดตามกันละกันครับผมบัตรราคาแค่ 128 บาทเท่านั้นนะครับผมบัตร120 บาทเด้อพี่น้อง ตอนนี้ ได้อย่างน้อนอนี่ เพิ่นไปซื้อหยังมาน้อพี่น้องเดี๋ยวบอกลาพาพี่น้องว่าเบิ่งครับพ่อเฒ่าครับพี่น้อง ก็ได้อาการดีขึ้นแล้วครับผม อันนี้ซื้ออุปกรณ์มาทำอีกนะครับผมตกแต่งบริเวณพี่น้อง นี่ ซื้อของมาตกแต่งบริเวณหน้าบ้านนะครับผมอันนี้เป็นสวนพี่น้องเป็นสวนพญานาคนะครับผมที่บอสโนเผยสือพี่น้องงามงามพี่น้องคนนะพี่น้องมีถึงแบบว่าเหมือนเราอยู่บนสวรรค์พี่น้องมีแบบ เหมือนแบบเมฆพี่น้องเมฆจำลองพี่น้อง มีน้ำตกด้วยมีหอดไฟพี่น้องผมนี่ เป็นโซนร่มเย็นนะครับผมเป็นโซนร่มเย็นพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยอันนี้เป็นซื้อของมาใหม่แล้วพี่น้อง อันนี้ซื้อของมาเพิ่มเติมนะครับผมไอแม่เข้าไปซื้อของมาแล้วพี่น้องตกแต่งหน้าบ้านเพิ่มเติมนะครับเอาน่วงหัวมวลพี่น้องคือวันที่ 23 นะครับผมเวลา2ทุ่มพี่น้องพอๆกันไหนพี่น้องครับผมตอนนี้พี่น้องผู้ใดเพิ่นซื้อบัตรครับผมกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมบักหลาขอบคุณนะครับผมนี่อันนี้เป็นบรรยากาศในครัวห้องพี่น้อง อันนี้ได้ยังกินเนาะนี่ได้ยังกินเนาะครับ ยัง ไม่กินหมดแล้วลูก อันนี้ยังนี่ครับผมนี่ อ๋อ ซื้อแล้วลูกเจอกันนะครับแม่ขอบพระคุณแม่ครับผมแชร์แล้วขอบพระคุณนะครับผมแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณนะครับ เจอกันนะครับพรุ่งนี้เข้ากลุ่มผม พี่จ๋าไม่ละสดครับผมรอในกลุ่มแล้วลูกขอบพระคุณนะครับผม ขอบคุณพี่น้องครับผมผู้ใดซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้องกดลิงก์ด้านล่างนะครับบัตรราคา 128 บาทเด้อพี่น้องเสียงหกเทเตอร์นะครับผมซีซั่น2 EP เก่าเด้อพี่น้องวันเสาร์นี้ EP เก่าพี่น้องไม่อยากพลาดการติดตามพี่น้องกดลิงก์ด้านล่างนะครับบัตรราคาแค่ 128 บาทเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นบริเวณในโดมนะครับผมยังไม่เปิดไฟเลยพี่น้องวันนี้นะครับทำการ ซ้อมเต้นประมาณ2 ทุ่มพี่น้อง เข้าถูกเลยครับบ่าวเบิร์ดเจอกันนะครับผมต้มจับฉ่ายแนวแซ่บผมมากินนำกันครับผมพ่อจ๋าหล่อมากเลยค่ะขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีแม่สังเวียนครับสวัสดีลูกเบิร์ดสวัสดีแม่สังเวียนลูกเบิร์ดกินข้าวหรือยังครับตอนนี้ก็เล่าเรื่องของพี่น้องบอสนกกับยูนันครับผมแม่เข้ากลุ่มไปรอเราจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับแม่ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่ให้การสนับสนุนลูกหลานหมอลำเสียงของนกพงศกรด้วยดีเสมอมาพี่น้องได้อะไรกับข้าวได้อิหยังก็ครับแม่นฉายอิหยังเหรอครับผมต้มฉายอิหยังก็ครับผม มาเด้อครับมากินข้าวนำลูกหลานพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในห้องซ้อมนะห้องซ้อมนะครับผมเป็นช่วงที่ลูกหลานพักซ้อมนะครับพี่น้อง สวัสดีก่อสวัสดีพี่น้องพี่นกไปไหนครับตอนนี้บอสนกอยู่หน้าบ้านนะครับผมกำลังมาเบิ่งงานพี่น้องพอดีว่าสั่งของมาใหม่พี่น้อง สั่งของมาครับผมสั่งของมาลงใหม่ครับพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นทีมงานพี่น้องเขาจะเอิ้นว่าทำหน้าบ้านนะครับผมอันนี้เป็นบริเวณโซนหน้าบ้านพี่น้องที่จะตกแต่งนะครับผมพ่อจ๋าหล่อมากเลยค่ะขอบพระคุณนะครับสวัสดีค่ะพระเอกเบิร์ดสวัสดีครับผมให้อีหลาน้อยกลับบ้านนะเด้อครับผม อีหลาน้อยกลับบ้านแล้วครับผมค่ำแล้วนะครับผมน้องไอายกลับบ้านเด้อครับผมพี่น้องหลายคนอีหลาน้อยกลับบ้านนะครับผมฝนบ่ตกบ่ลูกเบิร์ดวันนี้ยังไม่ตกเลยครับผมแต่ว่าเมื่อวานนี้ตกหมดคืนครับผมตกหมดมือครับ ตกหมดมือครับพี่น้องว่านนี่ครับ เมื่อวานนี้ตกหมดมือครับพี่น้องเด้อ